ขอแสดงความยินดีกับนักธุรกิจสาวคนเก่ง คุณอัชราพร ภู่ทอง CEO PK COSMETIC ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารเสริมภายใต้แบรนด์ PK การันตีและบอกต่อทั้งออฟไลน์และออนไลน์ พร้อมทั้งวางแผนการตลาดจัดเต็มส่งออกสินค้าแบรนด์ไทยไปยังตลาดโลก ทุ่มงบให้กับตัวแทนจำหน่าย ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Best Product of the Year 2024 ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ
พี่ปาล์มนะคะ อัชราพร ภู่ทองค่ะ เจ้าของแบรนด์ PK Cosmetic หรือ PK Premium Serum นะคะ
ค่ะคุณปาล์มค่ะวันนี้ได้รับการเสนอชื่อรับรางวัลรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของพี่ปาล์มเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้รับเกียรติกับรางวัล Best Product of the Year 2024 ปีนี้ค่ะ
ปาล์ม
ก็มันก็เป็นความสำเร็จนะคะ จากที่ปาล์มตั้งเป้าหมายไว้เล็ก ๆนะคะ แต่ตอนนี้ก้าวมาถึงระดับนี้ปาล์มรู้สึกว่าภาคภูมิใจมากค่ะ และสินค้าก็กลับมีคนกลับมาซื้อซ้ำเพราะของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสารสกัดอันตราย คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยใช้เองทุกตัวค่ะ ที่เด่นเลยนะคะคือเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็กาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้าง คุมหิว แล้วก็ไม่ให้เราหิวระหว่างวัน แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด คนเป็นเบาหวานความดันทานได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กันแดดกันแดดจะช่วยคุมมันไม่เหมือนกับรองพื้นเลยค่ะ สบู่ก็คูต้าล้างหน้าหน้าใส ภูมิใจค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าจะยังไงอะเหมือนเราจะได้หารายได้ช่องทางรายได้ให้ทุกคนมีรายได้เสริม เป็นรายได้เสริมของทุกคนและเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคน มีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเข้ามา แล้วก็เป็นสินค้าที่มั่นคงหนึ่งอันดับแรกที่โปรเจกต์ที่ปามวางไว้นะคะ คือหนึ่งอยากให้อยู่ในท้องตลาดโดยที่ว่า ไม่ได้มาแป๊บเป็นสินค้าตามกระแสไม่ใช่อะไรประมาณนั้นค่ะ
เอา
มีค่ะมีอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ตลาดต่างประเทศติดพี่ปามมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปตุรกีเยอรมัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ และตอนนี้กำลังหา ช่องทางส่งไปซาอุอยู่
เรียกได้ว่าปีนี้จัดการตลาดจัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยค่ะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ไปไหนไปด้วยกัน ทีนี้ปาจะมีตัวแทนนะคะ ตัวแทนคือตัวแทนกรุงเทพก็จะมีน้องอันนะคะ กับพี่โจนะคะ อันนี้คือตัวแทนกรุงเทพตัวแทนหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพี่แจง
ค่ะ
นะคะ คือเขาจะดูแลส่วน product
อ๋อ ทั้งหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ปริมณฑลกรุงเทพใช่ค่ะ จะให้เขาดูแลเพราะปานจะไม่ปล่อยสินค้าซี้ซั้วใช่ค่ะ เพราะว่าจะให้มีรายได้กระจายกันทุกพื้นที่ประมาณ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าแบรนด์ PK เป็นแบรนด์ที่มี สินค้ามีคุณภาพ แล้วก็ทำจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกล้วนๆแล้วก็อยากให้คนทุกคนได้ลองสินค้าของ
ค่ะ
PK ดูอะค่ะว่าดี
ค่ะ
เราจะกระจายจากช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็ถึงเข้าถึงตลาดผู้บริโภคว่าให้เขาได ลองใช้สินค้า แล้วก็ทุกคนได้กลับซื้อใช้แล้วก็ happy
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีครับที่เพื่อนๆพี่ๆนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์และสนใจในแบรนด์ของเราครับทางการตลาดของเราปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะขยายตัวไม่ต่ำกว่า 20% เป็นอย่างน้อยนะครับผมแล้วก็จะเปิดตลาดทางประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทางภาคต่างๆก็เดี๋ยวเราจะ รับตัวแทนเพิ่ม จะรับระดับภาคแล้วก็ลงมาเป็นจังหวัดนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้ตัวแทนนั้นซับซ้อนกันจนเกินไป
ค่ะดีใจมากค่ะที่ได้มาในวันนี้ค่ะภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจกับเจ้าของแบรนด์ค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จค่ะก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนของ PK ค่ะมีความสุขค่ะดีใจค่ะ
เข้ามาร่วมค่ะเข้ามาร่วมนะคะสินค้าของปาล์มนะคะขายได้กำไรดีสินค้าผ่านมาตรฐานแล้วก็เป็นสินค้าที่ว่าราคาจับต้องได้ค่ะทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็อยากให้ตัวแทนทุกคนนะคะถ้าเข้ามาร่วมทำกิจกรรมของเป็นตัวแทนของปาล์มนะคะปาล์มบอกได้เลยว่า ปาล์มจะดูแลตัวแทนอย่างดีเลยนะคะเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะค่ารายละเอียด Facebook ส่วนตัวนะคะของอัชราพร ภู่ทองนะคะแล้วก็ทาง TikTok Shopee Lazada มีหมดแล้วนะคะแล้วก็เพจนะคะ PK Cosmetic ค่ะ